สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ พงษ์จินดาสโลแกนซ่อมให้พัง จากร้านบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์ครับ วันนี้มาตามชื่อคลิปในเรื่องนะครับ ที่หลายๆคนมองข้ามตู้ออเดอร์หกก็จะประมาณนี้สำหรับบ้านเรานะครับบังเอิญนะครับผมไปท่องโซเชียลนิดหนึ่งแล้วก็ไปเจอคนคอมเมนต์ถามไอ้โพสต์ถามนะครับใน กลุ่มกลุ่มหนึ่งกลุ่มเครื่องเสียงว่า ทำไมออเดอร์หกถึงไม่นิยมเอาขึ้นรถแห่ มีคนมาคอมเมนต์กันเยอะแยะนะครับ แต่เสียงส่วนมากจะบอกว่ามันโหดไม่พอ มันนุ่มสไตล์เปิดเพลงไม่เหมาะกับดนตรีโหดๆไม่สะใจนะครับ ซึ่ง ก็หลายๆความคิดหลายความเห็นนะครับ ก็อ่าน ไปเรื่อยๆ บางคนก็บอกว่ามันออกข้าง บางคนก็บอกว่ามันออกหลัง คนก็บอกว่ามันไม่สุดนะครับ ไม่ถึงที่สุด ความคิดเห็นของผมนะครับ ผมก็ไม่ได้คอมเมนต์ตอบอะไรใคร ก็เห็นหลายๆคนนะครับ บางคนก็บอกว่าผมก็ใช้อยู่ ก็ใช้ดีนะ แต่เสียงส่วนมากบอกว่ามันไม่สุด มันไม่โหดเท่าเทอร์โบกับตู้บีวี ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าในความคิดเห็นของผมนะครับ ตู้ออเดอร์หกนี่ไม่ธรรมดา ยี่ห้อดังๆคงไม่ทำมาขายกันใบละเป็นแสนๆนะครับ ยกตัวอย่าง เดี๋ยวผมยกยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็จะมีของมี nexo มี Bose มี อาร์ ซี เอฟ มี Yamaha นะครับทำตู้ออเดอร์หก แต่ว่ามันมีเหตุผลอยู่นะครับว่าคราวนี้มันมาเราไปทำสูตรมาใช้นะมันไม่ได้ ส่วนตัวนี้นะครับสูตรที่นิยมในบ้านเราก็คือหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมมากในบ้านเรา เอาตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้ แอล เอส หนึ่งพันสองร้อย หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ภาพมันเล็กนี่ครับ แอล เอส หนึ่งพันสองร้อย จะประมาณนี้ก็คือ ฝากั้น ลำโพง ตรงนี้แล้วก็จะมี port หน้า ตัวนี้ port ห้องหลัง ก็ประมาณนี้สูตรง่ายๆเลยครับ นี่คือ แอล เอส หนึ่งพันสองร้อย เดี๋ยวเราไปหาดูสูตรอื่น ตามสูตรตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แอล เอส หนึ่งพันสองร้อย เหมือนกัน ซึ่งสูตรก็จะประมาณนี้ รุ่นต่อมาครับ nexo เหมือนกันตัวนี้ครับ จำชื่อรุ่นไม่ค่อยได้ละอะไรไม่รู้ แอล เอส หกร้อย ตัวนี้ก็ของ nexo เหมือนกันก็ชื่อรุ่นนี้ครับ แอล เอส หกร้อย Subwoofer ตัวนี้เดี๋ยวหาสูตรให้ดูหาแปลนให้ดูกัน ตัว แอล เอส หกร้อย ก็หน้าตา จะประมาณนี้ครับ นี่คือห้องกั้นห้องแรกแล้วก็ port ก็จะผ่านมานี้ออกตรงนี้ ส่วนอีกห้องหนึ่งก็จะออกตรงนี้ออกด้าน คนละมุมเนี่ยออกคนละมุมอย่างนี้ ตัวนี้ออกมุมนี้อีกตัวออกมุมนี้ เป็นตู้ที่ทำไม่ยากไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ แต่มันซับซ้อนตอนออกแบบ แอล เอส หกร้อย ตัวสำเร็จจะมาประมาณนี้ครับ นี่ครับ ลมมันก็จะออกด้านข้างอย่างนี้ ซึ่งจูน port ทั้งสองนะครับทั้งลมหน้าและลมหลังประมาณนี้มาอีกรุ่นหนึ่งของ nexo เหมือนกัน ซี ดี สิบแปด ตัวนี้เป็นตู้แฝดจะเป็นตู้ออเดอร์หกแบ่งครึ่ง แล้วก็หัน port มาด้านหน้าสอง port ไปด้านหลังอีกสอง port ก็คือทำตู้สองใบหันหันหลังชนกันนะครับ คิว เอส ซี ก็ทำเหมือนกันซึ่งรูปร่างคล้ายๆกันแต่ด้านในนั้น ต่างกันบ้างสูตรแต่ไม่ใช่เป๊ะนะครับตัวนี้เป็นคนที่เขา ออกแบบขึ้นมาใหม่ก็ใช้ดอกสองดอกเป็นตู้ออเดอร์หกถ้าดูดีๆก็คือตัวนี้เป็นตู้ใบที่หนึ่งแผ่นนี้กั้นกันเด็ดขาดไม่ให้ลมรั่วนะครับเป็นตู้สองตู้หันหลังชนกันผมจะหาโอกาสทำคลิปว่ามันดังได้ยังไงนะครับตู้ตัวนี้นี่ครับแผ่นยึดลำโพงห้องนี้ก็จะเป็นห้องด้านหน้าดอกก็ปล่อยออก port ตัวนี้ส่วนห้องหลังนะครับก็จะปล่อยออก port ตัวนี้ซึ่งถ้าเราดู เนี่ยครับถ้าเราดู จากตู้ port ด้านหน้าออกห้องนี้ port ด้านหลังออกห้องส่วนอีกด้านหลังตู้ก็จะเป็นเช่นเดียวกันเป็นตู้แฝดหันหลังตู้ใบที่หนึ่งหันหน้าส่วนอีกใบหนึ่งก็หันหลังซึ่งเป็นตู้แฝด เท่ากันหมดเป๊ะทุกอย่างนะครับตัวนี้เหตุผลที่มันดังดังได้ยังไงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวจะหาโอกาสทำอีกคลิปประมาณนี้ครับนี่คือ ซี ดี สิบแปด เห็นอย่างนี้นี่ครับเสียงไม่ธรรมดานะครับส่วนตัวเมื่อกี้นะครับที่ผมบอกว่าจำจำชื่อมันไม่ได้มันคือ เอส หนึ่งหนึ่งแปด นะครับนี่คือตัวนี้ นะครับตัวนี้ เอส หนึ่งแปด ส่วนแปลน ก็อยู่นี่ปิดฝาหน้านี่ครับแผ่นปิดฝาหน้าเนี่ย ลมหน้าดอกก็จะออก port นี้ส่วนลมหลังดอกก็จะออก port ล่างก็เป็นออเดอร์หกเช่นเดียวกันนอกจากนี้นะครับก็จะมี ของวัดของวัดดังซะด้วย วัดไหนล่ะ ของโบสถ์ โบสถ์วัดไหนไม่รู้ ไม่ใช่นะครับยี่ห้อโบสถ์บ้านเราเรียกโบสถ์ก็มันก็คือออเดอร์หกเช่นเดียวกัน ห้องหน้าดอกก็ นะครับเห็นไหมแล้วก็จะออก port ล่างนี่ครับห้องหน้าดอกออก port ล่างส่วนห้องบนก็ จะออก port บนห้องหลังดอกออกห้องนี้นี่คือ ของยี่ห้อของโบสถ์นะครับเพราะฉะนั้น ที่บอกว่าออเดอร์หกมันไม่ดีเท่าไหร่คงไม่ใช่นะครับไม่งั้นระดับยี่ห้อ nexo แล้วก็ยังมี Yamaha อาร์ ซี เอฟ ตัวนี้ของ อาร์ ซี เอฟ นะครับออเดอร์หกเช่นกันตัวนี้ของวัดอีกวัดหนึ่ง เป็นรุ่นเดียวกันเปลี่ยนสีนะครับเมื่อกี้มันสีดำเป็นรุ่น ห้าศูนย์สอง บี สีขาวแต่ตัวนี้เป็นของรุ่น ห้าศูนย์สอง บี เช่นกันสีดำแค่นั้นเองนะครับตัวนี้ออเดอร์หกนะครับดังมากๆสูตรนักเรียนขาสั้น
ว้าว
บางคนอ่านว่า คาสันนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ออเดอร์หกเช่นกัน ดังมากสมัยก่อนนะครับ ยุคนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่ ราคาแพงมาก ตัวนี้ยามาฮ่าตัวนี้ยามาฮ่าตู้ Active Subwoofer ออเดอร์หกเช่นกัน ล้วนแล้วแต่เป็นออเดอร์หกนะครับ ทั้งหมดเนี่ยที่นี่ครับ แอล เอส หนึ่งพันสองร้อย สูตรของ แอล เอส หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้ยามาฮ่า ตัวนี้สูตร คล้ายๆลักษณะบ้านเรา ตัวนี้คาสัน ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ นี่ก็ไม่เกี่ยวด้วย พอดีมันอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันมันมาโผล่ นี่ครับ แอล เอส หกร้อย โบสล้วนแต่เป็นออเดอร์หกนะครับ คราวนี้มาดูพื้นฐานนะครับออเดอร์หกถ้าออเดอร์สี่ก็จะแบบนี้คือปิดหนึ่งห้องแล้วเปิดหนึ่งห้องจูน pot ถ้าเป็นออเดอร์หกเปิดทั้งสองห้องแล้วมี pot ทั้งสองห้องแค่นั้นนะครับ ส่วนออเดอร์แปดจะมีเปิดทั้งสองห้อง แล้วออกมารวมอีกห้องหนึ่งจูน pot อีกครั้งหนึ่งก่อนจะออกเสียงจะออกมานะครับ จริงแล้วมันไม่ธรรมดามันเป็นตู้คุณภาพออเดอร์หกก็มาดูที่หลักการทำงานของมัน หลักการทำงานของออเดอร์หกก็มันเป็นอะไรที่ advance ขึ้นมาจากออเดอร์สี่นะครับ ถ้าออเดอร์สี่มันจะเป็นลักษณะนี้ก็คือนี่สมมุติว่าเป็นตู้ใบนี้นะครับ ถ้าตัวนี้เป็นออเดอร์สี่ห้องนี้จะถูกปิดไว้ แล้วก็เปิดห้องนี้จูน pot ซึ่งจะง่ายก็จาก basic ขึ้นมาเรื่อยๆ จากตู้ปิดมาตู้เปิดเป็น pot แล้วก็มาออเดอร์สี่แล้วก็มาออเดอร์หกตู้ออเดอร์สี่จะแค่ปริมาตรห้องปิด แล้วก็ปริมาตรห้องเปิด แล้วก็จูน pot ให้ถูกต้องก็จะได้เสียง ส่วนออเดอร์หกสิ่งที่ยากตามมานะครับ ห้องหน้าห้องหลังต้องปริมาตรถูกต้องนะครับสอง pot pot หน้า pot หลัง เพราะฉะนั้นมีความยากขึ้นมาเลยนะครับสี่ สี่จุดนี้ ก็คือผิดพลาดจุดใดจุดหนึ่ง ปริมาตรห้องหน้าไม่ได้ ก็เสียงเพี้ยน ปริมาตรห้องหลังไม่ได้ก็เพี้ยน หรือปริมาตรได้ทั้งหมดแล้ว pot หน้าถูกต้องแต่ pot หลังไม่ถูกต้องก็หักล้างกัน หรือห้องหน้าได้ห้องหลังไม่ได้คือสี่อย่างนี้นะครับมันต้องสัมพันธ์ถูกต้องเรียกได้ว่ามันบอบบางนะครับ ผิดพลาดนิดเดียวตรงไหนก็คือทำให้เพี้ยนขึ้นมาทันที จากคลิปคราวก่อนที่ผมทำเรื่องตู้โหลดหลังนะครับ ซึ่งมันจะขยับ phase หน่วง phase นิดหนึ่งแล้วให้มันหน่วงมาเป็น phase เดียวกันกับห้องหน้า ลักษณะเดียวกันนะครับ ถ้าจูนไม่ถูกแทนที่มันจะดังเสริมกัน ปรากฏว่ามันกลับมันไปหักล้างกันนะครับ สังเกตเสียงบางเจ้าดังผึกผึกผึกมีเล็ดลอดมาแสดงว่าเริ่มหักล้างบ้างแล้วนะครับ บางคนก็ดังมาก บางคนก็ผมเคยเจอนะครับ หมู่บ้านใกล้กันเปิดออเดอร์หกมีแต่เสียงลมผึบผึบผึบเสียงหนักแน่นกระหึ่มไม่มี ผมก็รู้แล้วว่าทำตู้มาไม่ถูกปริมาตรไม่ถูก pot นะครับ pot ไม่ตรง มันเป็นอะไรที่ บอบบาง นะครับ sensitive มากๆออเดอร์สี่นะครับอย่าลืมว่ามันมีห้องเสียงอยู่ห้องเดียวตัวนี้เป็นห้องปิดห้องเสียงอยู่ห้องเดียวคือห้องเปิดแต่มันทำง่ายห้องนี้นะครับคำนวณปริมาตรห้องนี้ได้เรียบร้อยแล้วก็คำนวณปริมาตรห้องเปิดแล้วก็จูน pot แค่นี้คือเสียงมาแล้ว ได้เบสได้อะไรที่หนักแน่น ส่วนออเดอร์หกก็อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับก็คือสองห้องปริมาตรต้องได้ นอกจากห้องสองห้องนี้นะครับ ไม่ผิดห้องใดห้องหนึ่งแล้ว port นะครับหรือท่อลมช่องลมไม่ว่าจะเป็นห้องด้านหลัง ดอกหรือด้านหน้าดอกนี้นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งเพี้ยนนะครับก็ไม่ดังเกิดหักล้าง แต่ถ้ามันถูกทั้งหมดคือปริมาตรปริมาตรทั้งห้องหน้าแล้วก็ port จูน ให้ถูกต้องให้มันเสริมกันนะครับเสียงที่มันได้ก็คือทั้งห้องหน้าและห้องหลังมันเสริมกัน และอีกอย่างก็คือดอกที่เลือกทำรู้สึกว่าค่า Q ค่า คิว ที เอส น่าจะต่ำๆถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าตัวนี้ผิดก็ขออภัยค่า คิว ที เอส สูงๆจะไม่เหมาะซึ่งต้องไปดูตอนที่วัดค่าพารามิเตอร์ของดอกว่าได้ค่า Q เท่าไหร่ต่ำๆแล้วมาทำออเดอร์หกจะดีมากๆมันจะง่ายจูนแค่ port เดียวส่วนตัวนี้คือผิดพลาด sensitive แต่ถ้าทำถูกอย่างว่าเสียงหน้าดอกและก็หลังดอกออกมานะครับหน้าดอกออกมาทำให้เสริมกันทำให้ดังแรงทำให้ดังแรงและดอกไม่ทำงานหนักด้วย ต่างจากออเดอร์สี่ซึ่งเป็นห้องปิดหนึ่งห้องนะครับมีโอกาสที่กระดาษหักนะครับเยอะกว่าแต่ตัวนี้จะปลอดภัยกว่าก็ข้อดีหลายๆอย่าง คราวนี้ที่บ้านเรานะครับบางทีไปไปก๊อปอย่างรูปยอดนิยมก็คือ อาร์ ซี เอฟ ของ Yamaha เนี่ยครับหน้าตาลักษณะนี้ ของ Yamaha ของ อาร์ ซี เอฟ แล้วเราก็หาดอกเราซึ่งดอกเราไม่รู้ค่า Q เท่าไหร่ต้องการปริมาตร ด้านหน้าด้านหลังเท่าไหร่เราก๊อปมาปุ๊บแล้วก็เอาดอกของเราขันเข้าไปนะครับเปิดฝาแล้วก็ปรากฏว่ามันไม่ match พอไม่ match มันก็ไม่ดังดังก็ไม่เต็มที่ ผมมีคนรู้จักทำตู้ท่านหนึ่งนะครับก็ลองขยับตัวนี้เข้าออกดูซึ่งเป็นการขยับหาปริมาตรแต่ก็ไม่ชัวร์เท่าโปรแกรม โปรแกรมมันจะดีกว่านะครับเราสามารถเห็นกราฟออกมาได้เลยว่าต้องการโด่งให้ดังย่านไหนมันโชว์ทั้งหมดแล้วค่อยมาจูน port นะครับ เพราะฉะนั้น ยี่ห้อระดับโลกคงไม่ทำมาขายใบเป็นแสนนะครับถ้ามันไม่ดีจริงแต่ที่เราบอกว่ามันเท่าเทอร์โบไม่เท่าอะไรไม่รู้ทุกวันนี้ผมไม่ค่อยได้ติดตามนะครับพอดีมันบังเอิญไปเห็น ตู้ บี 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 พี อะไรนะครับที่บอกว่าแรงตัวนั้นก็คือออเดอร์สี่มันปิดหนึ่งห้องนะครับเทอร์โบปิดหนึ่งห้องแล้วก็เปิดหนึ่งห้อง เขาเรียกว่า bandpass ออเดอร์สี่ horn นะครับก็คือช่องนี้เป็น horn ตัวออเดอร์หกนะครับมันมีเสน่ห์ งานสนามใหญ่ๆนะครับบางทีตัว ซี ดี สิบแปด ข้างละไม่กี่ใบเอาอยู่ไม่ต้องใช้เยอะด้วยซ้ำ เนี่ยครับงานสนามกว้างๆบางทีตัวนี้ ข้างละไม่กี่ใบเอาอยู่แล้วสังเกตอีกอย่างคอนเสิร์ตมาตรฐานที่เขามีความรู้ในการออกแบบระบบเสียงนะครับจะไม่ตั้งเป็นกองกองเหมือนเราซ้ายขวาตู้เบสนะครับจะตั้ง turn กันอย่างนี้เดี๋ยวค่อยหาโอกาสทำคลิปให้ชมนะครับทำไมเขาถึงตั้งอย่างนี้แล้วทำไมตู้ตัวนี้ถึงหันหลังด้วยถึงทำเป็นตู้แฝดหันหน้าหนึ่งใบหันหลังหนึ่งใบหันหลังชนกันนั่นนะครับใช้ข้างละไม่กี่ใบนะครับ ทำไมถึงสามารถคุมสนามกว้างๆได้นะครับก็เป็นออเดอร์หกเหมือนกันมันมีเหตุผล อย่างว่านะครับก็คือมัน ละเอียดอ่อนมัน sensitive คือพลาดนิดเดียวก็พลาดไปหมดเพราะฉะนั้นเราจับดอกมาใส่บางทีมันบังเอิญไป match มันก็ดังบางคนใส่แล้วก็ไม่ดังจะเห็นได้ว่าบางคนทำแล้วกลับไม่ดังอีกคนหนึ่งทำดังหรือบางคนทำแล้วดังดังไม่มากก็คือดอกมัน match มันก็ดังถ้าไม่ match มันก็ไม่ดังจะให้ดีก็ต้องใช้โปรแกรมในการคิดคำนวณนั่นนะครับ คราวนี้ มาดูกันผมเคยออกแบบเคยทำไว้ผมหาโอกาสจะทดลองนะครับ ก็พอดีมีคนจะมาลองอยู่นะครับคนรู้จักกันเขาหาเวลาจะมาเอาสูตรไปทำนะครับคนบ้านไม่ไกลกันเท่าไหร่คราวนี้มาดูโปรแกรม Bass Box Pro ไปดูตัวที่ผมออกแบบไว้ ผมใช้ดอกคาเน่มรกตโครงปั๊มถูกๆธรรมดานะครับตัวนี้เป็นออเดอร์สี่ สองดอกครับ ตัวนี้ใช้คาเน่หกเห็นไหมครับสองห้องเปิดทั้งสองห้อง ส่วนตัวนี้อ๋อตัวนี้ออเดอร์หกเช่นกันครับ ออเดอร์หกเหมือนกันแต่แบบสองดอก นี่ครับมาแล้วสามรุ่น อันดับแรกเดี๋ยวผมจะพลอตกราฟของก็คือ bandpass ออเดอร์สี่ สองดอกหนึ่งตู้มีสองดอกนะครับออเดอร์สี่เปิดห้องเดียวปิด สองฝั่งรุ่นสองดอก มาละ ตัวต่อไปครับคันนี้ใช้ดอกเดียวกันนะ bandpass ออเดอร์หกดอกเดียว พลอตแล้วนะครับออเดอร์หก สองดอก ครับสีแดงครับ อืมมาแล้วก็ทำคร่าวๆยังไม่สวยเท่าไหร่นี่ดีกว่ามันเยอะเกินไปนะครับ ตัวนี้เป็น ออเดอร์หก สองดอกลบตัวนี้ดีกว่า เนี่ยครับดูตรงนี้ ออเดอร์หก สองดอกออเดอร์หก หนึ่งดอกสีมันใกล้กันหน่อย จะเห็นว่าตัวดอกเดียวดังกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ ดังกว่าออเดอร์สี่ด้วยซ้ำไปออเดอร์สี่ สองดอกคุณภาพของออเดอร์หกสีเหลืองเนี่ย สูงกว่าด้วยซ้ำไปคราวนี้มาลองป้อนวัตต์ดูครับที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์พอๆกันครับ เพียงแต่ ตัวสองดอกนะครับตัวสองดอกเนี่ยสีเขียวมันลงได้ลึกกว่าเห็นไหมครับ มันจะลงได้ลึกกว่าซึ่งออเดอร์หกตัวนี้ผมก็จูนให้ลึกได้ยังยังทำได้นะครับทำคร่าวๆออเดอร์หก หนึ่งดอกกับออเดอร์สี่ สองดอกงงหรือเปล่านะครับตัวเหลืองเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีดีกว่า ตอนนี้ป้อน ขับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ ตัวแดงดอกเดียวดังเท่าๆกันเพียงแต่ไม่ลงลึกเท่าไหร่สีเขียวออเดอร์สี่ สองดอกนะครับออเดอร์สี่สู้ไม่ได้นะครับที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ส่วนตัวนี้ สีแดงดอกเดียวสีแดงดอกเดียวตัวนี้สองดอก กราฟเท่ากันความดังเท่ากันเลยครับเพียงแค่ตัวสองดอกจะลงลึกกว่ามาดูที่ปริมาตรตู้คันนี้นะครับเก้าสิบสองบวกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ลิตรถือว่าไม่ใหญ่นะครับออเดอร์หกถ้าทำให้ลงตัวมันจะเล็กด้วยนะครับอีกข้อดีข้อหนึ่งก็คือมันไม่ใหญ่มากห้องแรกเก้าสิบสองห้องสอง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ลิตรเอง มาดูตัวออเดอร์สี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบใหญ่มากๆครับ รวมแล้วเป็นสามร้อยสี่สิบลิตรใหญ่มากๆส่วนตัวนี้เล็กกว่าเล็กนิดเดียวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบวกกับเก้าสิบสองประมาณสองร้อยลิตร ตู้ประมาณสองร้อยลิตรแต่ว่าความดังเท่ากันตู้เล็กกว่าเนี่ยนะครับออเดอร์หกมีเสน่ห์ตรงนี้ เสียงจะดัง ตู้จะเล็กแต่ ก็อย่างที่ว่านะครับก็คือ มัน sensitive ห้ามพลาดก็คือ port หน้าลมแล้วก็ ช่องลมต้องจูนให้ถูกต้องปริมาตรหลังดอกนะครับแล้วก็ port รู port หลังดอกก็ต้องจูนให้ถูกต้องปริมาตรหน้า ทุกอย่างต้องเป๊ะถ้าเป๊ะแล้วมันก็จะออกมาแบบนี้ครับก็คือดังเท่ากันกับสองดอกสบายๆเลยเพราะฉะนั้นยี่ห้อดังๆถึงนิยมนะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่ได้เลือกดอกเพราะว่าผมไม่มีนะครับ ผมไม่ได้มีดอกให้เลือกเยอะค่า Q เนี่ยครับ ศูนย์จุดสี่หกห้า เขากำหนดไว้ที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับว่าไม่ควรจะ เกินเท่าไหร่ไม่รู้ให้ทำเป็นตู้ออเดอร์หก จะดีแล้วเท่าไหร่เป็นตู้ปิดไม่รู้จำไม่ค่อยแม่นนะครับโปรแกรมหนึ่งก็คือ WinISD นะครับพอเราป้อนค่าพารามิเตอร์เสร็จ มันจะบอกเราเลยนะครับว่าตู้ตัวนี้ควรทำตู้ปิดหรือตู้เปิดนะครับควรเป็นออเดอร์หกหรือออเดอร์สี่ คราวนี้มรกตซึ่งป้อนไว้แล้ว ปุ๊บหนึ่งดอก กด next นะครับ นี่ครับ มันแจ้งเราเลย ว่าควรทำ bandpass สี่ ซึ่งถ้าตัวนี้ต่ำกว่า อี บี พี เจ็ดสิบสอง ควรทำเป็นตู้ปิดหรือตู้เปิดมันก็จะแจ้งประมาณนี้ซึ่งตัวนี้ผมจำไม่ค่อยแม่นนะครับ แต่ผมจะใช้วิธีทดลองคำนวณเดี๋ยววันหลังค่อยว่ากัน ประมาณนี้ครับ ยกเลิก สรุปนะครับ ออเดอร์หกไม่ธรรมดาแต่ เรา เอาตู้มั่วๆมาใส่มีผลนะครับแม้แต่หลังดอกเกิดว่า บางดอกมันปริมาตรกว้าง ผ้าลึกผ้าตื้นไม่เท่ากันทำให้ปริมาตรเพี้ยนไป ค่า คิว ที เอส ค่า บี พี ของมันนะครับ ไม่เท่ากัน ทุกอย่างมีผลหมดแต่ถ้าทุกอย่างให้เป๊ะแล้วนะครับมันก็จะออกมาประมาณอย่างที่ว่านี้นะครับก็คือ นี่คือสองดอกกับหนึ่งดอกที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมลองป้อนสัก สองพัน วัตต์ ก็ยังเท่าเดิมก็คือสีแดง ก็ยังไล่เลี่ยกันนะครับ สองพัน วัตต์สรุปนะครับ bandpass หกเป็นอะไรที่ ที่ดีแต่ ทำยากออกแบบจะยากสักหน่อย sensitive อย่างว่าก็คือบอบบางนะครับพลาด ที่ใดที่หนึ่งทิ้งเลยที่ทำตู้ไปนะครับแต่ถ้ามันเป๊ะทุกอย่างก็ดีกว่านะครับคุณภาพเสียงเพราะความดังทั้งห้องหน้าห้องหลัง มันจะเสริมกันเหมือนตู้ เจ บี แอล ห้าสามศูนย์ โหลดหลังที่ผมเคยอธิบายไปคลิปก่อนนะครับตู้ตัวนี้การลักษณะการทำงานก็เช่นกัน ซึ่งถ้าเป็นตู้อธิบายไปแล้วว่าลมสองดอกจูนให้มันดังไม่ให้มันหักล้างกันซึ่งถ้าเป็น ออเดอร์สี่นะครับ เนี่ย ออเดอร์สี่จะปิดห้องหนึ่งนะครับถ้าเป็นสองดอกก็ต้องปิดสองห้องแล้วก็เปิดหนึ่งห้องซึ่งเสียงที่ได้เราเอาจากการสะท้อนของผ้ากระดาษตัวนี้นะครับในการอัดห้องนี้แล้วผ้ากระดาษตัวนี้เป็นเสียงออก แต่ เทียบกับออเดอร์หกออเดอร์หกจะออกทั้งสองห้องมี port ออกมีท่อลมออกมีท่อเสียงออกทั้งสองห้องนั่นเองนะครับนี่คือข้อดี ของออเดอร์หกที่เขา คอมเมนต์คุยกันก็ไม่ถูกต้องซะทั้งหมดนะครับจริงแล้วออเดอร์หกมีดีนะครับส่วนตัวนี้รุ่นสองดอกเดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ยครับ ระดับ nexo ใบหนึ่งหลายแสนนะครับใบเป็นแสนกว่านะครับขนาดตู้ดอกเดียวยังแสนกว่าแล้ว ออเดอร์หกก็อย่างชื่อคลิปนะครับที่คิดนะครับเป็นสิ่งที่คนมองข้าม เป็นของดีที่ไม่ค่อยจะเห็นคุณค่ามองข้ามนะครับก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็มาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับเสนอแนะสอบถามพูดคุยทักทาย รายงานตัวคอมเมนต์กันครับด้านล่างคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ